อ่าวันนี้ผมผมก็ ผมชื่อพร้อมพงศ์ ธาดานุกูลวัฒนาครับ
ครับผมชื่อนายศรัณย์พล บูรณะทรัพย์ขจรครับ
วันนี้ครับ กลุ่มผมก็จะนำเสนอเรื่อง Agile Development Agile Development นะครับ เป็นการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ ไปถามความต้องการจากลูกค้าโดยตรงนะครับ ผมก็เป็นระบบเช่า Locker ของสระว่ายน้ำนะครับ ที่มาและปัญหาของระบบ อ่า จากการที่ผมได้กลุ่มผมได้ไปสอบถามกับทางสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำก็ เขาบอกว่าเขาอยากได้ตัวซอฟต์แวร์ที่ ต้องต้องการตัวซอฟต์แวร์เพิ่มเติมอะไรไหม ทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบคำถามมาแล้วก็อยากได้โปรโปรแกรมเช่า Locker เพื่อหารายได้เข้าสระเพื่อมาซ่อมแซมปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ เพราะช่วงนี้ระบบกรองน้ำทางสระน้ำมีปัญหา ซึ่งต้องการเงินจำนวนหนึ่ง ผมจึงได้สร้างระบบนี้ขึ้นมา ต่อมาครับ ซอฟซอฟต์แวร์นี้ครับ มีไว้เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการสระว่ายน้ำสามารถเช่า Locker ของทางสระว่ายน้ำได้ครับ ไว้เพื่อเก็บของชั่วคราวในขณะที่ใช้บริการอยู่หรือจะเก็บไว้เผื่อแบบว่า มีแบบของชุดสำรองอะไรเงี้ยเก็บไว้ใน Locker เผื่อบางเผื่อเอามามาถึงสระว่ายน้ำแล้วแบบหยิบมาใช้ได้เลยครับ เป้าหมายนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการสระว่ายน้ำแล้วก็เพื่อหารายได้เข้าสระว่ายน้ำนะครับอ่าต่อมาก็คือ requirement หรือความต้องการของลูกค้าครับ ต้องการระบบที่สามารถจัดการ Locker ที่ใช้โดยเจ้าหน้าที่สระได้ ก็คือหมายถึงเจ้าเจ้าหน้าที่จัด จัดการแบบว่า จัดจัดการระบบกับโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่แบบ จัดจัดการกับ Locker ครับ ต่อมาครับสามารถให้ user user นี่หมายถึงก็คือ คนที่มาใช้บริการสระว่ายน้ำครับ สามารถสมัครสมาชิก โดยระยะเวลาเป็นสมาชิกมีอายุหนึ่งปี ก็คือพอ ครบกำหนดหมดสมาชิกหนึ่งปีก็คือ สามารถต่อสมาชิกได้ครับ ระบบสามารถทำการเช่าแล้วก็ คิดราคา ในการเช่า Locker ได้ครับ แล้วก็ลูกลูกค้าสามารถ เช่า Locker เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ ก็คือถ้าครบครบหนึ่งสัปดาห์ก็คือ ค่อยเสียเสียเงินเช่าใหม่ครับ มาครับก็คือในกรณีที่ คนคนเช่า เกินระยะเวลาที่กำหนดเช่าก็คือให้ จะจะถูกปรับเงินคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเช่า ต่อวันนะครับ ต่อมาครับ เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขข้อมูลสมาชิกได้ ต่อไปครับขั้นตอนการดำเนินการ ทางกลุ่มผมก็ได้พูดคุยสอบถาม ความต้องการจากเจ้าหน้าที่สระ และลูกค้า ต่อไปครับก็วิเคราะห์ความต้องการ จาก user requirement ที่เก็บมาได้อย่างที่ผม กล่าวมาเมื่อสไลด์ที่แล้วครับ แล้วก็พอเก็บมาก็มา กำหนด ขอบเขตของงานว่าแบบ จะใช้ โปรแกรมอะไรเขียน เขียนด้วยภาษาอะไรผมก็กลุ่มผมก็ ใช้โปรแกรม Visual Studio แล้วก็เขียนด้วยภาษา C Sharp ในส่วนของ ฐานข้อมูลนะครับ Database ก็ ใช้ โปรแกรม Microsoft Access ครับ ต่อไปการพัฒนาและการทดสอบ ผมก็ ทำระบบแล้วก็ไป เสนอตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์นี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่สระแล้วก็ ไปแนะแนะนำ การใช้งานโปรแกรมให้เขาครับ ต่อมาก็ไป วิเคราะห์ feedback กลับมาเพื่อ พัฒนาโปรแกรมให้ดีขึ้นครับ ต่อมาก็แบบ เออกับพร้อมพร้อมกับตรวจ สอบแก้ไขบั๊กไปด้วยครับ แล้วก็ ต่อมาก็ปรับแต่งหน้า interface ให้ง่ายต่อการใช้งานครับ ก็แล้วก็ทำฟังก์ชันเสริม จาก requirement ที่ใน list ครับ ต่อมาก็ วนวนรอบการทำขั้นตอนซ้ำไป ก็คือ ซ้ำจากขั้นตอนที่ผมกล่าวมาครับก็คือ ไป นำนำเสนอลูกค้าแบบโปรแกรมแก้ไข อะไรแล้วก็ไปไปแนะนำการใช้งานลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆจน ทางเจ้าหน้าที่สระเป็นเจ้า เป็นที่น่าพอใจครับ ต่อมาก็ก็คือ ส่งมอบงานหลักพร้อมติดตั้งโปรแกรมให้กับผู้ใช้ครับ พอโปรแกรมได้ติดติดตั้งปุ๊บโปรโปรแกรมใช้งานปุ๊บก็ขั้นตอนต่อมาก็เป็นขั้นตอนของ Software Evolution ครับ Software Evolution นี้ก็คือ เป็นการ พัฒนาระบบให้แบบ ซอฟซอฟต์แวร์ ให้แบบมี ฟังก์ชันการทำงานเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็คอยต่อมาก็ การบำรุงรักษาระบบก็เหมือนก็ก็คือว่าเป็นการ maintenance นะครับ ก็คือไปตรวจสอบระบบว่าระบบ ทำงานดีไหม ยังทำงาน ได้ราบรื่นอยู่เปล่าประมาณนี้ครับ ต่อมาครับนี่ก็คือ หน้าต่าง User Interface ของซอฟต์แวร์ที่กลุ่มผมทำนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น หน้าต่างสมัครสมาชิก ตรงนี้ครับก็จะขึ้น วันวันที่ที่สมัครแล้วก็วันที่หมดอายุครับ คือเวลาตรงนี้คือ ขึ้นขึ้นแบบเรียลไทม์ครับ ต่อมาตรงนี้ก็คือหมายหมายเลขสมาชิกก็คือในระบบ ซอฟต์แวร์ก็แบบ มันก็จะ run run ไปเรื่อยๆพอ คนที่หนึ่งสมัคร พอกดสมัครสมาชิกแล้วก็เป็น สมัครที่สองตอนนี้ในในระบบผมมี สมาชิกอยู่แปดคนพอกดสมัครใหม่ก็คือเป็นคนที่เก้าครับ ตรงนี้ก็ให้ใส่ ชื่อ ชื่อจริงนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็หมายหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนนี้ก็คือที่อยู่ของลูกค้า พอกรอกข้อมูลปุ๊บเสร็จ แล้วก็กดปุ่ม Add ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าหน้าต่างในการเช่าครับก็คือจะมีหน้าหน้าต่างให้ขึ้นมาให้ใส่รหัสสมาชิกครับ เพื่อทำการเช่า ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าวันที่ยืม ส่วนตรงนี้ก็คือวันวันที่คืนครับ แล้วส่วนหน้าต่างตรงนี้ก็คือ บอกบอกว่าล็อก Locker ตอนตอนนี้มี Locker หมายหมายเลขอะไรที่ว่างอยู่บ้าง มันจะมีบอกขนาดแล้วก็ราคาครับ แล้วส่วนตัวตัวอื่นเดี๋ยวผมอธิบายตอน demo โปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าหน้าต่างในการคืนครับ ก็เหมือนเดิมครับก็คือใส่หมายหมายเลขสมาชิกที่ต้องการคืนครับ ตัวนี้ก็คือหน้าหน้าต่างสำหรับแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าต่างไว้สำหรับดูประวัติในการเช่าของลูกค้าครับ จากปุ่มที่ผมได้ทำมานะครับก็คือ ผมก็ไปไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่สระคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยก็แบบผมก็ได้ requirement เพิ่มเติมมาว่า อย่างเช่นเจ้าเจ้าหน้าที่ อยากจะดูประวัติของลูกค้าได้ก็คือ คือในในส่วนนี้ครับคือผมได้ได้ทำใส่ลงโปรแกรมแล้วครับ ส่วนอย่างอย่างอื่นยังไม่ได้ทำครับ เช่น สามารถเพิ่มระยะเวลาการเช่า Locker เป็นเวลาหนึ่งเดือนได้แล้วก็เพิ่มขนาดและจำนวนของ Locker นะครับทำทำโปรโมชั่นเช่า สมมุติถ้าถ้าเช่าเยอะเนี่ยก็จะได้ลดราคาเพิ่มครับ แล้วก็ต้องการให้หน้าต่าง interface สวยงามน่าใช้ขึ้น แล้วก็ต้องต้องการให้โปรแกรมเป็นภาษาไทยครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ Demo โปรแกรมนะครับ อ่าพอหน้าหน้าต่างแรกนี้ก็คือ มันก็จะมีเมนเมนูต่างๆขึ้นมาครับ อ่า ขั้นแรกก็คือ ในกรณีที่แบบ ลูกลูกค้ายังไม่เคยใช้บริการสระก็คือ อยากอยากจะใช้บริการของของ Locker ก็ให้ สมัครสมาชิกเป็นอันดับแรกครับ เนี่ยครับก็ เนี่ยครับตรงนี้ก็คือ เป็น วันวันที่สามก็คือวันวันนี้ครับก็คือมัน ขึ้นขึ้นตามเวลาของเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ ตรงนี้ก็ใส่ ชื่อชื่อจริงไป คือ คือเวลาแบบ สมมติเจ้าเจ้าหน้าที่อยากให้ ลูกค้าที่บริการสระว่ายน้ำสมัครสมาชิกครับเราก็จะทำ ใบใบสมัครครับให้ให้ลูกค้ากรอกแล้วก็ เก็บเก็บใบสมัครจากลูกค้าแล้วก็เจ้าเจ้าหน้าที่ก็มา กรอกข้อมูลตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ พอพอสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บก็ <coughs> ตอนตอนกดปุ่ม add ข้อมูลสมาชิกนั้นก็จะมาเข้ามาสู่ Database ตรงนี้ครับ อ่า พอกด add ก็จะขึ้นหน้าต่างว่าสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับ อ่า คือตอนนี้ Database ก็คือ ยังไม่อัปเดตครับก็คือปิดแล้วก็เปิดใหม่ เนี่ย ข้อมูลที่สมัครก็เพิ่งสมัครเมื่อกี้ก็คือได้เข้ามาแล้วครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น เมเมนูเช่า Locker ครับ กดมาก็คือ จะมีให้ใส่ ไอ ดี ครับ อย่างเช่น ผมอยากจะ สมาชิกคนที่สามอยากจะเช่า Locker คือก็กดโอเคไป อันนี้ในสมมติในกรณีที่แบบ สมาชิกนั้นหมดอายุ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้ครับ ต่อมาก็ เปลี่ยนเป็นคนที่ อ่า สมมติ กรณีที่ รหัสสมาชิกลูกค้านี้ไม่มีก็คือ ให้มันจะขึ้นหน้าต่างให้กรอก ไอ ดี ให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้ต่อมาก็คือสมมติเป็นสมาชิกหมายเลขเก้าต้องการเช่า Locker นะครับ ก็เข้ามาก็ตรงนี้ก็ อย่างที่ผมบอกในสไลด์ไปแล้วครับ ต่อมาครับก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขสมาชิกที่ เช่า Locker ครับ ส่วนหน้าหน้าต่างนี้ก็คือ จะจะแสดงรายการ ว่าลูกลูกค้าเช่าเช่า Locker เบอร์เบอร์ไหนไปบ้างครับ อย่างเช่นครับสมมุติกด อยากอยากจะเช่า Locker หมายเลขสองก็ คลิกแล้วก็กด กด add ตรงนี้ครับ เนี่ยครับรายรายการเช่า Locker ที่สองก็จะมาเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ในโปรแกรมก็ สามารถบอกว่าเช่า Locker อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ราราคารวมสุทธิตอนนี้ เป็นเท่าไหร่แล้วครับ ก็สามารถบอกได้ แล้วก็สมมุติ เช่าอยากจะเช่า Locker เพิ่มก็คือคลิก สมมติเช่า Locker หกเพิ่ม ก็กดหกแล้วก็กด add ครับ อ่า ต่อมาสมมุติ อยากจะเช่า Locker แปดเพิ่ม กดแปดแล้วก็กด add อ่า ตอนนี้ก็จะมี Locker สาม ไอ ดี สมมุติ ลูกค้าแบบ คือตอนตอนนี้ข้อข้อมูลก็คือ แค่แค่กดจองเหมือนแบบ เหมือนแบบเป็นเป็นร้านค้าแล้วก็ หยิบสินค้าใส่ตะกร้าก็สามารถแบบ คือยังไม่ชำระเงินยังไม่แบบเกิดการเช่าจริงๆก็คือ สาสามารถคืนได้ก็คือ กด ที่ Locker นั้นแล้วก็กด delete ครับก็คือยกยกเลิกการจองครับ อ่า ต่อมาครับก็ ตรงนี้ก็คืออ่าสมมติลูกลูกค้าอยากจะจ่ายตังค์แล้ว ก็ตรงนี้ก็คือราคารวมสุทธิแล้วก็ ตรงนี้คือ จำนวนเงินที่ลูกค้าจ่ายจ่ายมาแล้วก็ สามารถคิดเงินทอนตรงนี้ได้ครับ สมมติ จ่ายเงินมาห้าร้อยบาทแล้วก็ลูกค้ากดจ่าย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าตัวในส่วนโปรแกรมตรงนี้ผมเกิดเกิดปัญหานิดหน่อยครับงั้นผมข้ามขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าต่อมาก็คือเป็นระบบการคืน Locker ครับ ข้างบนสุดก็ให้ใส่สมาชิกที่ต้องการคืนครับ เช่นสมาชิกเก้าก็คือเช่าเช่า Locker ที่สองไปแล้วอ่าแล้วตรงนี้ก็คือรายรายการก็จะแสดงว่าสมาชิกคนนี้ได้ทำการเช่า Locker อะไรบ้างก็จะแสดงในหน้าต่างนี้ครับ ตรงนี้ก็คือมีแค่ล็อก Locker สอง Locker เดียวก็คือ เวลากดคืนก็คือให้คลิกคลิกที่ Locker แล้วก็กด return ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับโปรโปรแกรมค้างครับอ่าตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมย้อนก็คือโปรโปรแกรมทำงานได้ผล คือกว่าโปรแกรมผมมีบั๊กบางส่วนนะครับ ผมกลับไปแก้ไขทีนึงมุดตรงนี้คือหมายสมาชิกสมาชิกหมายเลขหนึ่งทำการเช่า Locker หมายเลขสามหนึ่ง Locker ครับก็คือเป็นเงินห้าสิบบาท แล้วตรงนี้ก็คือส่วนลูกค้าจ่ายเราก็สามารถคิดราคาเงินทอนได้ครับอ่าต่อไปครับก็คือทำการคืน Locker ครับ ก็คลิกตรงหมายเลข Locker แล้วแล้วก็กด return ก็คือ return ก็คือกดคืนนะครับ ตรงนี้ก็คือหมายหมายความว่า ก็คือถ้าคืนคืนในเวลาที่กำหนดครับ ก็จะไม่เสียค่าปรับก็คือศูนย์บาท แต่อย่างเช่นในในกรณีที่ ในกรณีที่แบบ คืนล่วงล่วงเวลาครับก็จะเสียค่าปรับนะครับ อ่าอย่างเช่นสมาชิกหมายเลขสองก็คือ กำหนดการส่งก็คือวันที่ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้วครับก็คือ เลยได้ได้ทำการเลยเลยเวลามา สี่วันนะครับ เวลากดกดคืนก็คือกดเหมือนเดิมครับ กดหมายเลข Locker แล้วก็กด return ตรงนี้ครับก็จะขึ้นว่าโดนค่าปรับ สี่สิบบาท แล้วก็กด กดคืนอ่าสมมติ อ่าสมมติลูกลูกค้าจ่ายเงินมาร้อยหนึ่งก็ สามารถคิดราคาเงินทอนให้ลูกค้าได้อันนี้ เช่นเดียวกับตอนที่ ให้เช่านะครับ ต่อไปก็คือปุ่ม ก็คือเมนูแก้ไขสมาชิกลูกค้าครับ อันนี้ก็ มันจะมีตัวตัวเลือกได้สองตัวก็คือ ดู ดูเฉพาะหมายหมายเลข ลูกค้าใดลูกคนหนึ่งหรือ จะสามารถดูทั้งหมดก็ได้ครับ สมมตินี้ก็คือ ดูเฉพาะสมาชิกหมายเลขหนึ่ง ก็ จะขึ้นรายรายละเอียดข้อมูลลูกค้าขึ้นมาหน้าต่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็นดูดูทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดของลูกค้าก็สามารถดูได้ครับ ต่อมาก็คือเป็นการ แก้แก้ไขข้อมูลครับ สมมติ คนที่หนึ่ง อยากอยากแก้ไขข้อมูลสมาชิก ขออภัยครับ สมมติสมาชิกหมายเลขหนึ่งอยาก แก้ไขข้อมูลก็ สามารถมาแก้แก้ไขตรงนี้ครับ เปลี่ยนชื่อหรือแล้วก็เปลี่ยนที่อยู่สมมุติครับ อ่า นี้ครับก็คือ ตอนนี้เราแก้แก้ไขตรงนี้แต่ถ้า ยืนยืนยันการแก้ไขก็คือกด กด edit อีกทีนึงครับ เนี่ยข้อข้อมูลก็ได้ถูกเปลี่ยนแล้วครับ ต่อไปครับก็คือ กรณีที่ สมาชิกนั้นหมดอายุก็สามารถ ต่อต่ออายุได้จากหน้าต่างนี้ครับ ก็ให้ทำการสมมติสมาชิกหมายเลขสามเมื่อเมื่อกี้ได้หมดอายุไปแล้วก็คือ คลิกที่สมาชิกหมายเลขสามแล้วก็กด renew ครับ ก็คือทำการต่ออายุครับ เห็นไหมครับก็คือ ได้ทำการต่ออายุเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับก็คือเป็นการ ลบลบข้อมูลสมาชิกก็คือกด กดที่หมายเลขสมาชิกนั้นแล้วก็มากดปุ่ม delete ครับก็คือทำการลบข้อมูลสมาชิกคนคนนั้นครับ อ่า ต่อมาครับก็คือ ดูดูประวัติของลูกค้าครับ ก็สามารถดู ดูประวัติการเช่าจาก รหัสลูกค้าหรือ อย่างเช่นอยากดูประวัติของลูกค้าก็คือ หมายเลขสมาชิกหมายเลขหนึ่งว่า ทำการจอง ไปวันไหนตู้ Locker ไหนไปบ้างวันที่เท่าไหร่เงี้ยสามารถดูสามารถดูได้ครับ หรือว่าจะดู เป็นเป็น Locker ก็ได้ว่า ล็อก Locker หมายเลขอะไรถูก สมาชิกคนไหนจองไว้บ้างก็สามารถดูประวัติได้ครับก็คือ Locker ที่สองส่วนนี้เป็น ประวัติของลูกค้าที่ทำการเช่า Locker ที่สองครับ หรือว่า แล้วก็ตรงตรงนี้ครับก็คือ เป็นสถานะการจองครับก็คือถ้า ถ้าขึ้น yes แสดงว่า จองจองอยู่แต่ถ้าขึ้น ขึ้น no ก็คือ ตู้ตู้นั้นว่างครับก็คือทำการคืนแล้ว ต่อมาก็คือหรือจะดูประวัติทั้งหมดเลยก็ได้ครับ อ่า ส่วนตรงนี้ก็คือปุ่ม cancel ก็คือปุ่มปิดโปรแกรมนะครับ อ่า มีคำถามอะไรสงสัยถามป่ะครับ?